ทำบุญอย่างไรบุญจึงจะส่งผลเร็ว สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับเร่งบุญเรื่องที่หลาย ๆ คนอยากรู้ทำบุญยังไงให้รวยเร็ว แรงและเห็นผลทันตาที่สุดในชาตินี้ครับ หลายท่านอาจจะเคยคิดว่าทำบุญแล้วผลบุญจะไปส่งผลในชาติหน้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ผมขอยืนยันตามหลักพุทธปรัชญาเลยนะครับว่า บุญส่งผลตั้งแต่วันนี้ในชาตินี้ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่ากลไกอะไรที่ทำให้บุญที่เราทำนั้น เร็ว เห็นผลในปัจจุบันชาติทันทีทันใด และแรงมีกำลังมากตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ครับ ช่วงที่หนึ่งหัวใจของการเร่งบุญคือ จิตที่บริสุทธิ์ ยิ่งจิตบริสุทธิ์มากก็ยิ่งได้บุญมาก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาก่อนถวายสังฆทานที่วัดพระอาจารย์หลวงพี่หลวงพ่อ ให้เราอาราธนาศีลก่อน เพื่อเป็นการชำระจิตใจเราให้ใสสะอาดนั่นเองครับคำว่าบุญ ปุญญะในภาษาบาลีหมายถึงการกระทำที่ชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตรงกันข้ามกับบาปที่ทำให้จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส การที่เราจะทำให้บุญส่งผล เร็ว แรงนั้นไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของสิ่งของที่ทำบุญอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของใจเราล้วนๆเลยครับ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงปัจจัยสำคัญที่สุดที่กำหนดความเร็วและความแรงของผลบุญไว้ว่า เยนังทธรรมติสัทธายะ ริปสันเนนะเจตสา แปลว่า บุคคลเหล่าใดมีใจผ่องใส ย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธา บุคคลเหล่านั้นย่อมได้ข้าวนั้นเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นกุญแจดอกแรกที่ทำให้บุญส่งผลเร็ว หรือที่เรียกว่า ทิฏฐะธัมมะวิบาก ผลที่เห็นได้ทันตาในโลกนี้คือ หนึ่ง สัทธายะ ด้วยศรัทธา มีศรัทธาเป็นฐาน สอง วิปสันเนนะเจตสา ด้วยจิตที่ผ่องใสอย่างยิ่ง นี่แหละครับคือกลไกหลัก จิตที่ผ่องใสไร้ความขุ่นมัวขณะทำกุศลจะทำให้พลังบุญส่งผลได้เต็มที่และรวดเร็ว และสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปคือ ตัสมาวิเนยะมัจเฉรัง หมายถึง พึงเปลืองความตระหนี่เสีย ความตระหนี่คือบาปที่คอยบดบังหรือหน่วงเหนี่ยวผลบุญของเรา การให้โดยไม่มีความตระหนี่จึงเป็นการเพิ่มกำลังของบุญให้แรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆ คงอาจจะคิดว่าเราต้องทำเยอะด้วยตัวเลขสูงๆ หรือต้องเป็นคนชั้นสูงจึงจะได้บุญสูง เพื่อนๆ เคยได้ฟังเรื่องราวของจุเลกสาดกไหมครับ สั้นๆ คือท่านเป็นคนยากไร้ ไม่มีกำลังแม้นจะหาข้าวปลาอาหารมาจุนเจือครอบครัวได้ในแต่ละมื้อ แต่ท่านกลับยังมีใจใฝ่ฟังธรรมะทำบุญตามกำลังอยู่เป็นนิจ และตั้งใจฟังธรรมตลอดเรื่อยมา ตัวท่านมีผ้าห่มครองร่างกายเพียงผืนเดียว สลับกับภรรยา ออกไปไหนมาไหนต้องสลับกันใช้ คืนหนึ่งสามีได้ห่มครองท่าไปฟังธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศตามปกติ ตัวท่านก็เกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า แต่ใจก็ถูกมัจฉริยะ รบเร้าจิตใจ จะถวายผ้าห่มครองกายดีหรือไม่ถวาย เพราะกลัวภรรยาเสียใจเพราะเป็นสมบัติเดียวของครอบครัว ความคิดสู้กันไปมาแต่สุดท้ายท่านก็กลั้นใจ คิดว่าตั้งแต่เราเริ่มฟังธรรม เราเกิดศรัทธาจะถวาย ผ้าแต่ก็ถูกมัจฉริยะรบเร้ารัดตรึงจิตไว้ ไม่ให้เราถวายผ้าได้ บัดนี้ปฐมยามกับมัชฌิมยามผ่านไปแล้ว ความตระหนี่เล็กๆที่มีอยู่ในใจเราขณะนี้ หากปล่อยให้มันชนะเราบ่อยๆ มันก็จะครอบงำเราได้หมด ทำให้เราจมอยู่ในอบายสี่ นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน เราต้องชนะมันให้ได้ ไม่ต้องฟังมัน เราควรถวายผ้าตอนนี้แหละ ใช้มือปลดผ้าออกจากกาย ถวายให้พระพุทธเจ้าในที่สุด ด้วยผลบุญแห่งกรรมนั้นทำให้ท่านได้เป็นเศรษฐีในที่สุด ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าท่านต้องการผ้าผืนนี้ไหม จากพราหมณ์ก็คงตอบได้ง่าย ๆ ว่าท่านไม่ต้องการแน่นอน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าพราหมณ์ผู้นี้ถวายผ้าให้เราในตอนปฐมยาม เขาจะได้รับวัตถุสิ่งของต่างๆ อย่างละสิบหก แต่ถ้าเขาถวายตอนมัชฌิมยาม เขาจะได้วัตถุสิ่งของต่างๆ อย่างละสี่ ถ้าที่จริงเมื่อบุคคลทำกรรมดีงาม ไม่ให้จิตมีอุปสรรคขัดขวางก็ควรทำในขณะนั้น เพราะกุศลที่บุคคลทำช้า ผลอันน่าปรารถนาก็ย่อมมีผลช้าเหมือนกัน จึงควรทำกรรมดีในขณะเกิดความคิดนั้นที่เดียว เราจะเห็นได้ว่าท่านให้ความสำคัญกับจิตในขณะที่เป็นกุศลในตอนให้สุดๆ ช่วงที่สอง กลยุทธ์สามองค์ประกอบของเจตนา เจตนาสาม จำไว้เลยนะครับเพื่อนๆ เจตนาคือตัวกรรม ตามพุทธพจน์ที่ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม ดังนั้นการทำบุญให้เร็ว แรงต้องรักษาความบริบูรณ์ของเจตนาให้ครบทุกช่วงเวลาสามกาลคือ หนึ่ง ปุพเพเจตนาก่อนให้ คือปุพเพวทานาสุมโนโหติ คือมีใจยินดีตั้งใจดีก่อนที่เราจะลงมือทำบุญ ไม่ใช่ทำด้วยความโลภหรือความหวังที่เจือด้วยตัณหา สอง มุญจนะเจตนาขณะให้ คือทัทางจิตตังปสาเทติ คือทำจิตให้ผุดผ่องเลื่อมใสในขณะที่กำลังให้ นี่คือจุดที่พลังงานกุศลสูงสุดและเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้บุญ ให้ผลได้รวดเร็วทันตาเห็น ถ้าขณะให้จิตเราเศร้าหมอง ผลบุญที่ได้ก็จะลดลง สาม อปรเจตนา หลังให้ คือ ทัตตวา อัตตมโนโหติ คือชื่นชมและยินดีปลื้มใจในกุศลที่ได้ทำไปแล้ว การทำแบบนี้จะช่วยรักษาความต่อเนื่องของบุญทำให้ผลบุญคงอยู่ยาวนานครับ หากเพื่อนๆสามารถทำให้เจตนาทั้ง สาม การนี้บริสุทธิ์ได้ครบถ้วน นี่คือการสร้างบุญที่บริบูรณ์และทรงพลังที่สุดครับ ข้อแนะนำเพิ่มเติมหากเราทำบุญด้วยตนเองจะได้บุญมากกว่าฝากคนอื่นทำ เพราะเราจะได้เจตนาที่บริสุทธิ์เต็มที่ในข้อขณะให้และหลังให้นั่นเองครับ
ช่วงที่ สาม เคล็ดลับเพิ่มกำลังของบุญด้วยเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยม นอกจากเจตนาที่บริสุทธิ์แล้ว อานิสงส์ของทานจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับทักขิเนยะบุคคล หรือที่เราเรียกว่าเนื้อนาบุญ พระพุทธเจ้าได้ทรงรับรองไว้ชัดเจนว่า การถวายสังฆทาน คือการถวายแก่หมู่สงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง เป็นการทำบุญที่ถูกเนื้อนาบุญที่สุด และมีอานิสงส์ใหญ่ พระพุทธพจน์ที่ทรงตรัสกับพระอานนท์ได้ยืนยันความสำคัญของสังฆทานไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ เราไม่กล่าวว่า ปาติบุคลิกทาน คือทานที่ให้เจาะจงบุคคล มีผลมากกว่าสังฆทานด้วยปริยายอะไรๆเลย สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ สงฆ์นั่นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า เหตุผลที่สังฆทานมีอานิสงส์แรงกล้า เพราะเป็นการบริจาคที่บริสุทธิ์จากความยึดติดในตัวบุคคล ปาติบุคลิก และเป็นการมุ่งไปยังหมู่สงฆ์ทั้งหมดที่ปฏิบัติเพื่อมรรคผลครับ หากคุณต้องการบุญที่แรงถึงขนาดทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ ก็ต้องอาศัยการสั่งสมทานบารมี และศีลบารมีอย่างยิ่งยวด การรักษาศีลห้าโดยสมบูรณ์ ถือเป็นมหาทานที่ให้ความปลอดภัยแก่สรรพสัตว์โดยไม่ต้องใช้เงินเลย ช่วงที่ สี่ การผสานพลังภายนอกและภายใน และบุญที่เหนือกว่าความรวย เพื่อนๆที่ถามว่าทำบุญอย่างไรถึงจะรวยในชาตินี้ ผมขอบอกว่า ความร่ำรวยนั้นต้องอาศัยสองอย่างประสานกันครับ หนึ่ง บุญเป็นพลังขับเคลื่อนภายใน คือบุญที่เราทำด้วยบริสุทธิ์ สาม คือวัตถุบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ บุคคลบริสุทธิ์ สอง วิริยะอุตสาหะภายนอก คือหนึ่งสมองสองมือ ที่เราทุ่มเทลงไปทำงานสุจริต เมื่อพลังบุญและการลงมือทำประสานกัน ความสำเร็จก็จะบังเกิดครับ และการให้ทำเป็นทาน พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่า ธรรมทาน ชนะการให้ทั้งปวง เพราะนำไปสู่ปัญญา และนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ ภาวนามัยคือการเจริญสมาธิ วิปัสสนา หรือการพิจารณาโลกตามความเป็นจริง บุญส่วนนี้จัดเป็นบุญที่ทรงพลังที่สุด และให้ผลรวดเร็วที่สุดในการนำไปสู่ความสงบ และแก้ไขทุกข์ที่ใจ การทำบุญด้วยปัญญาเป็นแรงจูงใจ ในการแสวงหาความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ย่อมบริสุทธิ์และมีกำลังสูงสุด นี่แสดงให้เห็นว่ากำลังของปัญญาบารมี สามารถส่งผลเหนือโลกียสมบัติทั้งหมด การมุ่งสู่ความไม่เกิดนิพพาน ด้วยการปฏิบัติธรรม จึงเป็นที่สุดแห่งความเร็วแรง และเป็นกุศลวิบากที่เหนือกว่าอำนาจและสมบัติทางโลกใด ๆ เพื่อนๆครับ ไม่ว่าเราจะเลือกใส่บาตรพระทุกวันอย่างสม่ำเสมอที่หน้าบ้าน หรือจะรอไปตักบาตรพระจำนวนมากๆในเทศกาล สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำอย่างเต็มที่ตามเงื่อนไขปัจจัยที่เรามี และที่สำคัญยิ่งกว่า คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เจตนาทั้งสามการก็อย่าขาด ก่อนทำ ขณะทำ หลังทำ ต้องมีในใจอยู่เสมอ การทำบุญเพื่อให้รวยเร็วแรงที่สุดในทางพุทธศาสนา จึงไม่ใช่แค่การทำให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น แต่เป็นการเร่งการบำเพ็ญภาวนาใหม่ เพื่อความสงบเย็นในปัจจุบัน และนำไปสู่ความหลุดพ้นในอนาคตครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีกำลังใจในการทำความดี สร้างบุญด้วยจิตที่ผ่อนใส และขอให้ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม บังเกิดกับท่านทุกคนนะครับ สำหรับธรรมในวันนี้ก็ขอจบลงไว้ตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ